กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดนะคะ อยากเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืม แวะเข้ากันมากันได้นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า นี่นะคะลาวพัฒนาก็เข้าตัวชอบเลยนะคะ งวดก่อนเนาะ เข้าตัวชอบเลยนะคะ ไม่รู้มีหรือเปล่านะธูปก็มานะ อ๋อมีอยู่นี่นะคะ เมื่อวานเนาะเข้าตัวชอบเลยเห็นไหม59นะคะ06 19นะคะ มาหมดเลยนะคะ59ดูตีละพี่น้อง แต่ในบ้านนะคะ ตัวกันจะมีแค่3ชุดนะคะน้องสาวโซ่เมื่อวานไม่รู้ไปใส่ทำไมได้เพิ่มนะคะเงินหลาย เนาะ ใครสนใจอยากได้แนวทางนะคะก็ไปเอาได้ในบ้าน เดี๋ยวเรามาสรุปกันเนาะเม็ดเดียวก็เข้า06นะคะ ให้รูดนะคะรูด6รูด0พูดผิดนะคะ ก็มานะคะ60 19ก็เข้าตัวกลับเนี่ย19ก็เข้าตัวกลับตัวเน้นตัวชอบนะคะ59ก็มาตัวกลับนะคะ ตารางของเราก็มา59ก็ได้เฮกันไปเนาะเฮ6ตัวเลยนะนี่นะคะ แต่มาตัวกลับอยู่นะคะ แต่ในบ้านเรามาตัวตรงอยู่นะคะ ก็ถือว่าไม่หลุดเนาะพี่ๆแม่ๆจ๋าเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวน้องสาวโซ่ นะคะยังเป็น ตัวที่น้องสาวโซ่ชอบเหมือนเดิมนะคะ0นะคะ0 4 6นะคะ ตารางลืมนะคะ6 0 4 7 1 3เม็ดเดียวนะคะให้รูด0นะคะก็จะมี0 1 มี02มี03 04นะคะแอดอาจจะเขียนหลายตัวนะคะแต่ว่าตัวที่ชอบก็มี5คู่แค่นั้นนะคะ05 06ตัวเดิมนะคะ07 08แล้วก็09นะคะ ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็น0440 0660 0770 0110นะคะอีกคู่หนึ่งเนาะก็จะเป็น03จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะเดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพาไปดูตัวเจาะกันนะคะ เหมือนว่าตัวเจาะจะเป็นเหมือนตัวเก่าเลยนะคะน้องสาวโซ่ คำนวณได้ตัวเก่าเลยนะคะ สายวิ่งนะคะก็จะมี6มี1 0 4 7 3น้องสาวโซ่ให้เด่น0กับ4ตัวเดิมอีกแล้วนะคะอย่าลืม04วันนี้ก็เหมือนกันนะคะ04ตัวเดิมนะคะก็จะมี0110 06อีกแล้วนะคะ07อีกแล้วนะคะ สำหรับเด่น4นะคะก็จะมี4774 4884แล้วก็4664นะคะ มันจะเอา41นะคะ3773 5225 7117 5885เผื่อใครชอบตัวแถมตัวเก่าเนาะ16นี่นะคะ16นะคะ แล้วก็23เนาะ ถ้าจะอยากได้น้อยก็ต้องไปเอาในบ้านนะอันนี้แถมไปเผื่อนะพี่น้อง น้องสาวโซ่แถมไปเผื่อนะจ๊ะ 30 อย่าลืม 90 ตัวกลับนะคะ อย่าลืม 49 ตัวกลับ เบิ้ลนะคะว่าเบิ้ลจะมาไม่เห็นเลยเนาะงวดก่อน 66 44 นะคะ 99 55 ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น 06 60 04 40 ตัวนี้นะคะ แล้วก็ 46 64 37 73 อีกคู่หนึ่งเนาะ อีกคู่หนึ่งจะเป็น 52 25 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าพี่ๆแม่ๆท่านใดอยากเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืมนี่นะคะ แวะเข้ามาเอากันได้นะคะ เป็นแนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า